สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็พบกับบุญช่อง Swiftie Craftmer กันอีกแล้วนะคะ หลังจากที่ห่างหายสักพักใหญ่ๆหนึ่งเลย <laughs> ตอนปิดเทอมเนาะก็ไม่ได้มีเวลาไปร้านเน็ต ก็ขออภัยด้วยกันแล้วกันนะคะ วันนี้ก็พบกับบ้านโมเดิร์นหลังนี้กันนะคะ ก็ไปเริ่มที่สร้างกันเลย โอเคนะคะสำหรับอุปกรณ์ต้องเตรียมก็มีตามด้านล่างนี้เลยนะคะ ขั้นแรกนะคะวางบล็อก K สีขาว 1 2 3 4 4 บล็อกแบบนี้นะคะ แล้วก็ห่างกัน1ช่อง แล้วก็ปิดแบบนี้นะคะ ต่อไปก็ตรงนี้ 2 3 4 4 แล้วก็เว้นตรงนี้นะคะ ขึ้น แล้วก็เว้นตรงนี้ แล้วก็ขึ้นนะ แล้วก็วางตรงนี้นะคะ ให้ได้ลักษณะแบบนี้ แล้วก็วางเหมือนกันกับด้านนู้น ส่วนตรงนี้นะคะ เว้นมา 1 2 2 พอไหม ใช่ 2 ไหมอะ 2 บล็อกนะคะ แล้วก็วางเหมือนกัน นี่ ก็ด้านนี้ ตรงนี้ โอเค ก็จะลักษณะแบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปแล้วก็ปิดแบบนี้ นะ ตรงนี้ไม่ต้องปิด โอเค ต่อไปนะคะ ให้เราทุบตรงนี้ออก แล้วก็ใส่อะไร ซีแลนเทิร์น แล้วหรือเปล่า หรือไม่ก็ใส่เป็นโกสโตนก็ได้นะคะ ผมชอบอันนี้มากกว่า ต่อไปนะคะ ตรงนี้ทุบ แล้วก็วางพื้น แล้วก็ใส่ประตู ด้านนี้ด้วย ต่อไปตรงนี้ก็ทำเหมือนกันกับตรงด้านหน้านะคะ ทุบออกแล้วก็วางโกสโตน หรือไม่ก็บล็อกอันนี้ไป ที่มันเรืองแสงได้อะ โอเค ต่อไปก็วางกระจกนะคะ <laughs> มืดอีกแล้วซาร่า ต่อไปแล้วก็ทุบนะคะนี่ ก็วางพื้นไปเลย คลิปนี้ที่บุ๋มไม่เปิด Mod Shader เพราะว่า <laughs> บุ๋มกลัวมันจะยาวนะคะ เพราะว่าคอมจะเต็มแล้ว แล้วตอนท้ายจะเปิด Mod Shader ให้ดู โอเค ชั้นแรกนะ ก็เหมือนจะเสร็จแล้วนะคะ โอเคนะคะ ต่อไปเรามาทำตรงนี้กัน ให้วางบล็อกสีเหลืองแบบนี้นะคะ แบบนี้ นี่ 2 บล็อกนะ แล้วก็วางสูงขึ้นมา1กว่าอันนี้1บล็อก แล้วก็วางยาวนะคะ นี่ แล้วก็ถึงตรงนี้แล้วใช่ไหม ก็วางขึ้นมากัน นอ สร้างง่ายๆเลย โอเค ก็จะลักษณะแบบนี้เรียบร้อยแล้ว ต่อไปนะคะนี่ บันไดบล็อกคอนนะคะ ทำแบบนี้ นี่ ถึงตรงนี้ โอเค ต่อไปเดี๋ยวนะ ตรงนี้ก็มาเป็นบันไดกับหัว ยาวเลย อุ้ย เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปนะคะ ด้านบน เราก็วางพื้นไปก่อนเลย เว้นแค่ช่องตรงนี้ไว้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปทุบออกตอนทำบันไดทีหลัง อุ้ย โอเค พอถึงตรงนี้แล้ว ต่อไปนะคะ เราก็วางบล็อกเค 1 2 3 4 4 บล็อกเลยนะคะ แล้วก็ วางแบบนี้เลย ใช่ไหม นี่ วางตามบูมเลยนะคะ นี่ ตรงนี้ก็เว้น1 แล้วก็ตรงนี้ก็วาง2 โอเค ตรงนี้ก็เว้น1 ตรงนี้ เว้น โอเค ถึงตรงนี้ก็ทำเหมือนกันกับด้านนู้น นี่ โอเคนะคะ ต่อไปแล้วก็วางตรงนี้สูงขึ้นมาอีกเลยนะ ให้สูงกว่าบล็อกเคอะค่ะ แล้วก็วางปิดเหมือนเดิม อ่าฮะ ตรงนี้วางเชื่อมกันเลยนะ โอเค เหลือด้านหน้า นอ เหมือนจะเสร็จแต่ยังไม่เสร็จนะคะ โอเค <laughs> ตรงนี้นะคะ วางยาวลงมาแบบนี้ ตรงนี้อะ ไม่ใช่แล้ว ตรงนี้ต่างหาก นี่ วางลงมาแบบนี้นะคะ อุ้ย นี่ ได้แบบนี้ ด้านนี้ด้วย โอเค ต่อไปแล้วก็ปิดหลังคาเลยนะคะ ง่ายๆเลย อุ้ย ง่ายไหมบุ๋มว่ามันง่ายมากเลยนะบ้านหลังนี้ โอเค ตรงนี้วางสูงขึ้นมาอีก2นะคะ นี่ ตรงนี้ก็วางสูงขึ้นมาอีก2เหมือนกัน แล้วก็ด้านนี้ ก็จะได้แบบนี้ ตรงนี้ก็วางมาแบบนี้นะคะ นี่ เหมือนมันเชื่อมกันเงี้ย จากนั้น <laughs> เราก็ นำ อะไรก็ได้นะคะ ไปวางใส่ช่องนี้ แล้วแต่แบบจะวางไมโครสโตนให้มันสว่างๆก็ได้ แต่บูมชอบวางหญ้าไม่รู้เป็นอะไร ก็ตามด้วยหญ้า ผมว่ามันน่ารักดี <laughs> ไหม โอเค ต่อไปแล้วก็มาใส่กระจกด้านบนกันต่อ ตรงนี้ก็วางยาวขึ้นมาเลย โอเค ด้านนี้นะคะ ก็ทุบออกแล้วก็วางบล็อกเรืองแสงไปนะคะ อุ้ย ด้านบนนี้อยากจะทำเป็นห้องนอนหรือว่า ทำเป็นบุมว่าเป็นห้องนอนดีที่สุดแล้ว แต่ว่าบุมจะไม่ตกแต่งให้ดูนะ เพราะว่าบุมตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ได้ไม่สวยเท่าไหร่ ก็ให้ท่านผู้ชมไป ตกแต่งกันเอาเองแล้วกันนะคะ <laughs> โอเค ก็บุมอาจจะสร้างเร็วนิดนึงก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะคะ ก็ค่อยๆดูไปเดี๋ยวบุมว่ามันก็ทำได้ง่ายจะตาย โอเคนะคะ ตรงนี้เรามาทำบันไดกัน ทุบเอาแบบนี้นะคะ ทุบไปก่อน แล้วก็ เราจะเริ่มบันไดตรงนี้ แล้วก็บันไดกับหัว บันไดกับหัวอีก แล้วก็วางขึ้น แล้วก็บันไดกับหัว แล้วก็ขึ้น กับหัว ก็วาง นี่ นี่ ตรงนี้เกินไปหนึ่ง <laughs> โอเค เดี๋ยวตรงไหนอีก ก็อาจจะแปะไฟไว้รอก่อนก็ได้ เนาะ โอเคนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับบ้าน Modern เหลืองๆหลังนี้ <laughs> ก็หวังว่าจะชอบกันนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยก็แล้วกันนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ